ร้านเปิดขายแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ถนนพระรามสาม ปากซอยสี่สิบสอง ร้านเปิดขายแล้วนะครับ เชิญลูกค้ามาอุดหนุนได้เลยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์เปิดเวลาเจ็ดโมงเช้าถึงสิบเก้านาฬิกานะครับ เชิญลูกค้ามาอุดหนุนได้เลยนะครับ หรือจะมีใส่ถุงใส่ห่อให้มอไซค์มารับให้แก๊ปมารับได้เลยนะครับ ฮันเนียวก๋วยเตี๋ยวไก่ปากซอยสี่สิบสอง ถนนพระรามสามเปิดขายแล้วนะครับ ครับเชิญใส่ถุงใส่ห่อได้นะครับเชิญนะครับ เดี๋ยวจะมีที่นั่งก็เยอะนะครับ